ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็รายการวันเสาร์เมามีมนะครับ ก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกัน หวังว่าคงไม่ต้องเป็นแบบนั้นนะ โอเค อาทิตย์นี้จะเป็นยังไง ไป ส่งครั้งที่อีหยังครับพี่ชีส RGB ที่ชอบเอาแว่นใส่หู ไม่ได้ส่งนานมาก หวังว่าจะไม่ลอยไปวันพุธนะครับ ดูก่อนดูก่อนดูก่อน เอาเสียงดังเสียงดังแป๊บ อ๋อ
A few moments later.
เดี๋ยว ไม่มีต่อ AI หรือเปล่าวะ มีแต่คนบอกว่าหวังดีประสงค์ร้าย หรือว่าเลือดเย็นมากนี่ครับ AI หรือเปล่าวะ ทุกวันนี้ไว้ใจไม่ได้ไหม น้องลิลลี่ คนออกแบบนี้เรียนจบวิศวะ แล้วไปต่อหายนะแน่ๆไฟติด ไม่ โอเค มันได้ด้วยเหรอวะ หลอดไฟคือมันต้องมีสองขั้วนะ ไฟถึงจะติด ไม่รู้สิ อันนี้ไม่รู้แล้วก็ อย่าหาทำเนี่ยอ้าวเป็นไปได้หรือเปล่า น้องเรคุงเขาพูดผิดแหละ
Officer, some people are banging.
Banging? What? Oh, I think he's trying to say he hears a gun, but English is a second language.
อือฮึ
No worries.
อือฮึ
Let me teach him. Sir, I think you heard a crime, right? In this situation, it's better to say, I heard a gun. I heard gunshots. Or some people are shooting. That'd be much better.
ไม่ มันแบงกันจริงๆ
Don't say banging, that means something else. <laughs>
But officer, nobody have a gun.
Take me there.
<laughs> ไอ officer มึงจะไปแจมเขาเหรอ น้องโทคุชิ อยากดังครับ วันพุธเท้ามีม อียังเดสกา
เฮ้ยเวอร์จิล
อือฮึ
ฉันไม่ได้จะมาเอายามาโดหรอกนะ แต่ฉันจะมาบอกว่า
อืม จะมาเอานาย
เราฟันเหมือนกันเลยนี่พี่ชาย
อ้าวดันเต้ดันเต้ไปทำอะไรมาทำไมฟันไม่มีเลยดันเต้
นี่ดูนี่ดูฟันผมนี่พี่ ดูนี่ไม่มีฟันเลยนี่
โอ้
ไอ้ยา
ฟันเหมือนกันเลยนี่ดันเต้
เราฟันหรอเลยนี่เราไม่มีฟันเลย
แล้วดันเต้นี่
โอเค ผมนึกว่า อาจจะเป็นมีมที่ผมเคยดูแล้วนะครับ แต่ว่า ยามาโดะเหรอดาบใช่ไหมยามาโต้หรือเปล่าหรือ ยามาโดะ ภาคนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ผมไม่รู้ น้องธนัท แคปชั่นแมว หนู แมวก็หนี แมวหนีน้ำชัวร์ <laughs> มึงทำหน้าที่หน่อยแหม ที่เวลาเจ้าของอะนะ ไม่ได้อยากว่าแมวตัวเองนะครับ แต่ อือหือ อือหือ อันนี้แมวผมนี่ครับแมวที่เป็นแมวจริงๆนะไม่ใช่แมวแบบ แมว ทำหน้าที่หน่อยสิวะ นางแมวเป็นสัตว์ตลก <laughs> คลิปนี้แมวมาเหรอกระแสแมวเหรอ อือหือ มันไม่ได้เจ็บโอ้ย โอเค แมวงงอ่าฮะแมวงง
I'm so hungry, I could eat Bella. <laughs>
แมวการแสดง แง้ว
What?
แล้วมันเดี๋ยวมันการแสดงไหม
Watch you touch Jude's food. Yeah.
อ่ะโอเค แมวการแสดงนะครับผมเห็นหลายคลิปหลายมีมแล้วที่แมวการแสดงเนี่ยแต่ก็น่าสนใจนะเพราะช่วงนี้ผมเลี้ยงแมวก็ อย่างที่เห็นห้ามขำห้ามยิ้มไปอยู่วันจันทร์ ไหนดูสิจะทำได้ไหมจะทำได้หรือเปล่า ชิงร้อยซะงั้น
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
あの星が光るフラッシュ、心の炎が燃え盛るクラッシュ、エンジンの声が歌う革命、速度の
AI แบบนี้น่าจะ AI โอ้โหแคปชั่นฮึบๆไว้ ไม่ขำไม่ยิ้มได้ พ่อใหญ่ดูฟามิงโก้เอ้ามาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวอันเดียวกันหรือเปล่า น่าจะเคยดูแล้ว อันนี้น่าจะพ่อใหญ่ฮันมาไม่ใช่ไม่ หรือเปล่าฮันมาบากิ พ่อมันสิ ยูจิโร่สิ
月明かりの花で踊る。月明かりの花びら
อ่ะ ดีดสิ เป่ง
で踊る。
โอเค พ่อใหญ่ในฟามิงโก้กูมากับยูจิโร่ซะงั้นน้องฟุกบทนักไก่ย่างยังไงก็ต้องพี่เขาจริงๆก็จริงนี่ครับอังกอร์1อังกอร์2อังกอร์2018พี่แกก็เป็นคนปิ้งไก่โอ้ยอย่าว่าอย่างนั้นแหมพี่แกรับบทเป็นนายพรานนายพรานนำทางไปอะไรแบบนี้แล้วก็ต้องหุงหาอาหาร ในป่ามีอะไรอ่ะ มีไก่ไหม ไม่รู้เนี่ยแต่พี่แกปิ้งไก่ นี่คือ2แอดเขาแล้วก็ ส่งมีมา2รอบเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอดจงอ่านประโยคนี้ด้วยสำเนียงปกติ เขาสมัคร Netflix 6 เดือน แล้วมาดูแต่ YouTube อ่ะโง่ชิบหาย อาจจะเป็นเพราะผมไม่ได้ดูซีรีส์หรือเปล่า ผมก็เลยไม่เก็ตน้องธนดล เมื่อประเทศเพื่อนบ้านล้ำเส้นชายแดนนครศรีธรรมราชร้านก่อสร้างแถวนั้น ในป้ายราคา น่าจะมีป้ายราคาบอกหน่อยแต่ ไม่ใช่ M4 นะอันนี้ M16 ไม่แน่ใจแต่ติดสโคปด้วย M16 ติดสโคปน้อง อย่า ออกครับโอ้โหแล้วมี2นาที
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลพี่มีพัสดุมาส่งครับผม
ครับ อ๋อครับ
มาครับมา <laughs> มาส่งครับพี่
มาสิครับมา
มาหมุนครับผมพี่ได้สั่งมาหมุนไหมครับพี่124 บาทครับผม
ไม่มีปลายทางเว้ย
ผมอยู่พระราม2ครับพี่บ้านพี่อยู่หลังไหนครับผม
ผมไม่อยู่ ผมพระรามสามเว้ย
เดี๋ยวผมวนเข้าไปส่งครับผม5 นาทีถึงนะครับพี่
เออเออมาส่งเลย
รถผมน้ำมันหมดครับพี่รบกวนพี่ช่วยซื้อน้ำมันมาเติมให้ผมหน่อยได้ไหมครับพี่5,000
น้ำมันหมด มึงไปเติมเองดิสัตว์
<laughs> รถผมเติมน้ำมันเบนซินหรือดีเซลครับผม
ไปเติมพ่อมึงไปเติมเองเหอะ
อันนี้น่าจะต้องดูหนังมาก่อนนะครับดูซีรีส์มาก่อนช่วงนี้ซีรีส์มาแรงนะครับเมียผมยังอยากดูเลย แต่ไม่มีเวลาดู รวมถึงกูด้วยเว้ยนี่ครับพี่ POV แพ้เกมหมารอบที่ร้านเกมอีหยังว่าเกมหมาเนี่ย
Bro เกมนานังฮีกูไม่เล่นแล้ว
ฮะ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 เกมนานังฮี
ไอ้เฮีย เกมนางงงทีมควายควายกูไม่ไหวแล้ว bro.
ก็เลยเป็น Anomaly Skeleton แบบนี้เหรอหรือยังไง เกมนานังฮี <laughs> ได้อยู่นะเกมนานังฮี <laughs> น้องอะอินี่ละ อยากออกช่องครับ
เฮ้ยนั่นมัน อย่าบอกนะว่า เครื่องสแกนเกย์ โอ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย นี่ก็คือเครื่องสแกนเกย์ที่ฉันแอบขโมยมาด้วยยังไงล่ะ เอจิ ฉันจะทำให้นายกลายเป็นสุดยอดเกย์ สุดยอดเกย์เหรอ เอาเหรียญสุดเกย์นี่ ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วนายก็จะได้พลังแห่งเกย์ พลังแห่งเกย์งั้นเหรอ รีบเร็วเข้าเอจิ
รู้สึกว่าผมน่าจะต้องไปหาดูพวกคาเมนไรเดอร์อะไรแบบนี้ซะแล้วสิ พอไม่ get อ่ะน้องชยากรส่งครั้งที่3แล้วครับ มันต้องปิวใส่หัว ไม่ปิวใส่หัว disappoint น่าจะปิวใส่หัวใครสักคนไหมน้องเจษดาส่งครั้งที่สแควร์อ่ะเดี๋ยว ส่งครั้งที่พายสแควร์ซะงั้นครับพี่ซิริวาสึ
ทะลุข้างหน้าได้ไง
โอ้โห
หลักโค้งขวาหน้าก็คือซ้ายมรณะแล้วนะหรือไม่ลดความเร็วแล้วก็ได้หมงโลกแน่เลย
ผมไม่รู้ว่าจะโดนเพลงไหม
ว่าแล้วไง เร่งเร็วไปแล้ว
เร็ว พยายามพูด
ไม่มีที่ให้ตั้งหลักลดความเร็วแล้วล่ะ
เดี๋ยวตัดเอาแล้วกันแล้วก็เอาได้ มาลงไหม ลงไหม
เป็นดิ
ดิฟ โอเค
มา 9672 คน หนูลงไปมันเป็นไม่ต้องช่วยเขานะ พี่ช้างช่วยได้
หัวหน้า9672แม่นบ่แต่มันบ่เห็นนะครับมันแน่บ่เห็น9672เด้อ อย่าลืมเด้อคันถือกระท่วงเนี่ย <laughs> มีเหตุผลดูข้อความด้านล่างด้วยนะครับคือตอนเห็นผู้หญิงท้องกำลังต่อยกับใครบางคนเลยวิ่งเข้าไปช่วย จะได้กลายเป็น2-2เอียงเดสกา อ่ะอันสุดท้ายแล้ว ครั้งที่15ครับพี่วาชีส
เคยเล่นกี่เบอร์ไหมครับ เกมปัญญาอ่อนกูไม่เล่นหรอก
เสียงอะไรอ่ะพี่
ไม่มี
ทำไมผมรู้แหละว่ามันเป็น Angry Bird นะครับแต่ทำไมผม คิดถึง Plants vs Zombies วะ อ่ะ ถ้างั้นคลิปนี้ใช้เพลงนี้แล้วกันเยี่ยม เขียนครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ส่งมีมมาร่วมสนุกกันอาทิตย์นี้แทบจะไม่มีไปอยู่วันพุธเลยมั้ง แทบจะไม่ได้ตัดออกเลย เยี่ยมนี่ครับแบบนี้โอเค แล้วเจอกันใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้